ปาเกียวเอาละครับนี้เข้าเชือกแล้วนะครับ
โอ้ เอาละครับนี่เป็นครั้งแรกที่เข้าเชือกครับ ปาเกียวรู้แล้วครับว่าเขาติดเชือกไม่ได้เข้ามุมอับเข้าสามเหลี่ยมไม่ได้ครับเพราะว่า ตัวใหญ่กว่านั้นชนได้ ต่อยท้องหนักๆนี่หนักๆนี่อ่อนได้โอ้ขวาสวย ให้มาอีกครับท้าทายเลยครับบอกให้มาได้อีกครับ
มาการิโต้ต้องรีดน้ำหนักในไฟต์นี้ถึง30 ปอนด์ทีเดียวนะครับนั่นถือว่าลดน้ำหนักเยอะพอสมควรครับโดนลำตัวก็อาจจะมีอาการให้เห็นได้ครับ
แม่ดูลูกโยกศีรษะโยกตัวของปาเกียวเนี่ยทำให้ชกลำบากทีเดียวครับเพราะว่าไม่เป็นเป้านิ่ง แต่ว่าอย่าย่ามใจท่านเองครับเพราะว่าอย่าคิดว่าเอ้ยพอทนได้ แล้วพอโดนสะสมแล้วมันไปได้เหมือนกันครับโอ้โหเนี่ยครับต้องลองขวาล่างของมาการิโต้ครับไม่จำเป็นไม่ควรแลก เล็มไปอย่างนี้ครับเล็มไปเรื่อยมากเยอะมากยกยืดเยื้อนี่ โอกาสของปาเกียวนั้นดูน่าจะมีเยอะกว่า อีก25 วินาที
เหมือนกับว่าจะไปลองของมาการิโต้เลยครับ
ไม่ควรครับมวยเล็กนี่ไม่ควรไปลองของมวยใหญ่และมวยหมัดหนักด้วย เกินยก6ยก7ไปแล้วนี่จะชกง่ายครับ ปลายยกแล้วครับ
ยก3นะครับแอนนี่ปาเกียวกับอันโตนิโอมาการิโต้นะครับโดยยกที่ผ่านมาในทางผู้บรรยายว่าให้เป็นของปาเกียวนะครับโดย เฉพาะสปีดหมัดการออกหมัดที่สวยงามนะครับแล้วเข้าเป้ามากกว่ามาการิโต้ครับ
ดู2ยกที่ผ่านมาปาเกียวชกเยอะไปครับชกเยอะไปชกไม่หยุดนะครับชกคล้ายว่า คือต้องการเอาใจผู้ชมให้ประทับใจด้วยครับคือชนะด้วย ชนะทั้งบนเวทีชนะในหัวใจท่านผู้ชมแต่ว่าการชกเยอะไปตั้งแต่ต้นยกแล้วไปเจอมวยใหญ่แบบนี้ครับ เหนื่อยครับ อยู่ที่ว่าเขาจะคุมกำลังไว้ได้แค่ไหนครับกำลังของตัวเองนั้นเพราะว่าการฟิตซ้อมเพื่อเตรียมตัวชกคราวนี้โทนี่โรสซึ่งเป็นโค้ชเทรนเนอร์ของเขานั้นบอกเลยว่า ตั้งแต่คุมปาเกียวมาคราวนี้เป็นการซ้อมที่ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย แต่ว่าสติปัญญาของปาเกียวก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เริ่มจะหมุนวนอีกแล้วครับไม่ปะทะอีกแล้วยก2ปะทะไป ต้องระวังครับหมัด หมุนวนออกมาครับไม่ยอมเข้าเชือกเขารู้ว่าเข้าเชือกอันตราย นี่ครับจะพยายามจะไล่ให้เข้าเชือก
แต่พอเข้าไปแลกเนี่ยหมัดต่อหมัดแล้วนี่ปาเกียวก็ต้องกระเด็นออกมาเหมือนกันเลยนะครับ มันคือความเล็กกว่าที่เห็น
ต้องไม่ปะทะครับ เล็มไปเรื่อยจะดีกว่าครับ
แม่มาการิโต้ฟ้องครับว่าศีรษะปาเกียวใช้ศีรษะครับ
ต้องไม่คิดน็อกในหมัดเดียวสำหรับปาเกียวครับเพราะว่า มวยใหญ่นี่มวยเล็กต่อยเหมือนว่าจะปล่อยไปหนักแต่ว่ามวยใหญ่นี่รับได้ครับ เอาแล้วพยายามต้อนเข้าเชือกปาเกียวต้องวนโอ้โหทิ้งซ้ายต้องหมุนออกมาครับไม่ได้ครับเอาแล้วครับมาเป็น4 5 6หมัดเลยครับ
โต้ยิ้ม
ต้องต่อยแบบสะสมแบบนี้ครับแล้วค่อยไปเผด็จศึกทีหลังไม่ใช่น็อกในหมัดเดียวเนี่ยโอ้ลำบากมาก นี่ครับขยับอาศัยเท้าไว
เมื่อสักครู่นี้น่าเสียวไส้นะครับพอจังหวะที่เข้าไปแล้วปาเกียวนี่โดนบิดออกมาเลยนะครับดีแต่ว่าอาศัยตั้งตัวทันแล้วก็รัวหมัดคืนได้ทันนะครับแหมเมื่อสักครู่นี่โอ้โห
นี่ต้องผ่อนอย่างนี้ผ่อนแล้วไปเป็นชุดๆครับไม่ควรจะบู๊ไปเรื่อยเหมือน1 2 1 2ต่อยเยอะไปต่อยแบบไม่ได้หยุด
ต่างฝ่ายต่างเก็บอาการกันเก่งนะครับ
พยายามจะไล่ให้เข้าเชือกครับ
แล้ว
ปาเกียวหนีออกมายังไงครับดูครับจะหนีออกมายังไงกำลังจะเข้ามุมอับแล้วครับนี่ครับขยับ ต้องหลังต้องไม่แตะเชือกครับ ช้ากว่าครับมาการิโต้ช้ากว่า ปาเกียวนอกจากหมัดเร็วแล้วยังเท้าเร็วด้วยครับเนี่ยครับหมัดเร็วแล้วเท้าเร็วด้วยครับ
ยก 4 แล้วครับแมนนี่ปาเกียวกับอันโตนิโอมาการิโตช่วงยกที่ผ่านมานี่ปลายยกนี่ปาเกียวโชว์หมัดชุดถึง7หมัดเลยนะครับที่ เรียกว่าอัดใส่มาการิโตแต่มาการิโตยังยิ้มครับยังยิ้มเก็บอาการได้
ดูกันต่อครับ มวยคู่นี้นอกจากสู้กันด้วยรูปร่างด้วยน้ำหนักร่างกายน้ำหนักหมัดแล้วต้องสู้กันด้วยสติปัญญาของทั้งตัวนักมวยและก็โค้ชครับ ฮุกซ้ายสองหมัดนี่ร้ายมากครับปาเกียวครับ ระยะประชิดนะครับ แต่ว่าได้แล้วต้องหนีครับ แลกไม่ได้ หวาดเสียวครับจะบวกไม่ได้หวาดเสียวมากปาเกียวไม่ควรบวกครับบวกก็บวกนี่มันดูครับต้องหมุนครับต้องหนี ได้แล้วต้องหนีครับ ยืนปักหลักนี่โอ้โหตายเลยครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยถ้าพอได้แล้วพอเขาจะทำแล้วค่อยหนีออกมา ถ้าอย่างนั้นแล้วโอ้โหโดนนี่หล่นแน่
ดู
ผ่านสัก7 ยกไปแล้วเนี่ยครับอันนี้ครับพอจะแลกได้คือชกไปด้วยแล้วต้องชั่งน้ำหนักหมัดของคู่ต่อสู้ไปด้วยว่าโดนจ่าๆแล้วไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวถ้ายังแรงอยู่ก็ต้องปะทะไม่ได้ครับบวกแลกไม่ได้ ต้องฉาบฉวยแล้วก็ ตีหัวเข้าบ้านหมุนเนี่ยครับดักแล้วหนีอย่างเงี้ยครับ ดักแล้วหนีแล้ววนครับเป็นชุดๆครับ1 2 3 4แล้วหนีออกมานี่ครับอย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ครับถ้าสะสมไปบ่อยๆนี่เดี๋ยวก็ไปเองครับมาการิโต้แต่ว่าถ้าบวกนี่โอ้ยช้ำแล้วครับ
โอ้หน้าช้ำแดงหมดแล้วนะครับ
โดนชุดใหญ่3ชุดเมื่อสักครู่ช้ำแล้วครับ ปาเกียวผ่อนออกมาครับใช้บิดแม่มีใช้แขนปิดแล้วครับ ท้าให้ชกแล้วครับตอนนี้เริ่มเอาแล้วครับอุ้ย
อุ้ย
จุกครับลูกนี้เห็นแล้วครับไม่แน่แล้วครับถ้าโดนจุกแล้วเนี่ยนี่แหละครับ
ครับ
เวลาเหลือเยอะด้วยครับโอ้ยเวลาเหลือเยอะครับ1 นาทีนี่ถือว่าเยอะสำหรับปาเกียวนะครับ ท้องแล้วครับรู้แล้วว่าโดนท้องไม่ได้ปาเกียวจะขึ้นบนลงล่างแล้วตอนนี้ คือถ้าปิดบนก็ลงล่างถ้าปิดล่างขึ้นบนเอาละครับพักนิดหนึ่งนี่ครับตุ้ยท้องงอทุกครั้งครับ
โอ้โห
เห็นแล้วครับปาเกียวเห็น55 วินาทีพอครับ โอ้โห ดูแล้วนี่ยกนี้อาจจะรอดไปได้แต่ว่า12 ยกถ้าจะลำบากแล้วปาเกียวเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นหมดแล้วว่าเขาควรจะทำอะไรบ้าง มาร์การิโต้นั้นเป็นเหมือนหนังสือที่อ่านง่ายแล้วครับตอนนี้ เห็นหมดแล้ว อยู่ที่การเลือกแล้วครับเนี่ยครับเลือกแล้วครับมองแล้วเคาะ นวดไปเรื่อยๆแล้วครับ ดูแล้วอาจจะไม่เอาน็อกยกนี้ครับมีเวลาเหลือเฟือสำหรับปาเกียวแล้วเพราะว่าเนี่ยครับ โอ้โหโดนดักด้วย
30 ปอนด์เต็มๆนะครับที่เขาต้องลด
ดูแล้วไม่ไล่ครับ ปาเกียวไม่เอายกนี้แล้วครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยด้วยแล้วก็รู้ว่าตัวเองพักอีกสักนาทีหนึ่งความแข็งแรงก็จะกลับมา ไม่รีบร้อนครับไม่รีบร้อนแล้วครับ โอ้คิดเก่ง
มาร์การิโต้นี่จะฟื้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดนลำตัวและหน้าด้วย ยกที่ผ่านมานี่มาร์การิโต้มีแผลแตกนะครับใต้ตาขวาหลังจากที่โดนซ้ายของปาเกียวนะครับกระแทกเข้าไปแล้วมีรอยช้ำอีกต่างหากครับ แล้วก็คะแนนที่ผู้บรรยายบอกว่าน่าจะให้ถึง18เลยเพราะเป็นยำใหญ่
ครับ ให้เหมือนนับเลยครับ ดูแล้วนี่อยู่ที่ปาเกียวครับว่าจะเอายังไงครับ ไม่ผลีผลามนะครับไม่ประมาทไม่ลองของ ถ้าเขาชกแค่นี้ครับชกเหมือนที่ผ่านมาครับไม่ผลีผลามไม่ลองของดูแล้วนี่ มีโอกาสนะครับเพราะว่าหลายคนแสดงทัศนะว่าโอกาสที่มาร์การิโตจะแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ก็มีครับ เนี่ยครับแม่น แล้วดูความแข็งแรงตอนนี้แข็งแรงกว่าเพราะช้ำน้อยกว่า
มาร์การิโตนี่ช้ำทั้งใบหน้านี่ช้ำครับและลำตัวนี่ก็โดนไม่ได้นะครับเอาละครับแต่ยังสวมหัวใจสิงครับเอาละครับไล่โอ้ยปาเกียวโดนเหมือนกันครับลำตัวอุ้ยอัปเปอร์คัตครับแม่แต่ยังเก็บอาการสบายครับเอาเราคืน
ผมดูว่าปาเกียวปล่อยให้ต่อยเพื่อจะพอครึ่งหลังมันจะเล่นงานแล้วครับคือปล่อยให้ต่อยนะครับเพราะดูจากยกเมื่อกี้ปาเกียวก็เห็นแล้วว่าทางฝั่งของมาร์การิโตนั้นอ่อนแรงไปเยอะโดนท้องเยอะแล้วก็ปล่อยให้ต่อยพอต่อยสักพักเดียวครับคราวนี้ครับปาเกียวจะเอาคืนแล้วครับและคืนคราวนี้คืนแบบดอกเบี้ยด้วยครับไม่ใช่ต้นทุนอย่างเดียวเนี่ยครับ แล้วหมัดซ้ายของเขาเนี่ยเข้าตรงกับใต้ตาขวาเป๊ะเลยครับ ตาขวาของมาร์การิโตนั้นตรงกับหมัดซ้ายของปาเกียวขึ้นไปเมื่อไหร่ครับแหวกกาดเข้าไปก็ถึงเมื่อนั้นแหละครับ เนี่ยครับ โอ้ดูครับรบกวนตลอดเวลา ระวังล่างนี่ขึ้นบนระวังโอ้โห ดูครับ โอ้โห น่ากลัวมาก
มาร์การิโต้รู้จักกัน ล่างและกันบนดีแล้วครับ
ชกแบบฟรีมากครับดูครับจังหวะ ดึงแล้ว พอเลย2 นาทีไปแล้วนี่ต้องระวังท้องครับโดนแล้วจุกเลยครับเพราะว่าพอเหนื่อยแล้วนี่โดนต่อยท้องนี่จะจุกเร็วมากไม่เหมือนหัวน้ำหรือว่าในช่วงนาทีแรกครับยังแข็งแรงต่อยท้องก็ยังไม่จุกแต่ว่าพอผ่าน2 นาทีไปแล้วเอ้าสวยครับหมัดขวาครับบอกโดนแล้วแต่ว่ากวักมือเรียกเลยท้าทายให้รู้ว่าผมทนได้แล้ว โดนลูกต่อยไปสักครู่ต้องระวังครับปาเกียวอย่าลองของเท่านั้นนะครับ
มาร์การิโต้นี่ครับโดนนี่ครับ
พอสวมหมวกกันน็อกนี่ปิดหน้าตัวเองตาก็มองไม่ค่อยเห็นครับพอปิดหน้าตัวเองครับเนี่ยครับสวมหมวกกันน็อกแล้วนี่ต้องระวังท้องนะครับ ยิ่งเกรงแขนปิดหน้าตัวเองโอกาสที่จะออกหมัดก็จะช้าลง ปาเกียวยกนี้ชกแบบค่อนข้างสบายสบายครับดูเหมือนว่าจะมั่นใจว่าเขา ไม่น่ากลัวเหมือนยกหนึ่งยกสองนะครับ ลักษณะการชกนี่ดูการปล่อยแขนการออกอาวุธ
มาเร่งเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ใช่ ยกที่6ครับ ตลอดชีวิตการชกมวยอาชีพของแมนนี่ปาเกียวนั้นเฉลี่ยทั้งหมดนะครับต่อ1ครั้ง1ไฟนั้น 5.6 ยกครับ5 ยกครึ่งครับประมาณนั้นนะครับ ไม่เกินกว่านั้นและดูครับว่าขณะนี้กำลังเข้ายกที่เกิน5ไปแล้วครับ เฉลี่ยแล้ว 5.6 ยกดูซิว่าจะผ่านยก6ไปไหม ถึงตอนนี้แล้วครับเชื่อว่ายกเมื่อสักครู่นี้ปาเกียวนั้นทดลองน้ำหนักหมัดของมาการิโต้ครับ เพื่อจะตรวจว่าเขาสามารถจะทำอะไรได้บ้างเพราะต้องดูว่าน้ำหนักคู่ต่อสู้นั้นลดลงไหมหมัดเบาลงไหม แต่ดูแล้วนี่ยังไม่ควรประมาทแต่ว่าปาเกียวก็ชกสบาย